อ่าวันนี้มา งานสนามนะครับผม เอ่อปากพ้นนะครับวันนี้มาทอดบอกไฮดรอลิกนะครับ อ่าบอกบอกตัวนี้มันรัวนะครับผม นี่ ป้าน้องเบามา เรียนรู้งานนะครับผมติดตามมาเลยดิ อ่า โอเคครับผมจัดให้ลานะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยว พาไปดูตอน ทอดแยกชิ้นส่วนนะครับ หลังจากที่เราคลายน็อต หลบ ฟ้าสูบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซีลตัวนี้นะครับ อ่าไปเกิดแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยว เอาเกณฑ์ตัวนี้ขึ้นนะครับเพื่อเดี๋ยวทอดน็อตนะครับไปแล้วนะครับเราก็คลายน็อตล็อกออกมาเลยนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับเราได้ทำการขั้นคลายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไอ้น้องเป็นคนขั้นนะครับ อ่ามาดูครับตัวนี้น็อตล็อกนะครับผมอ่าไป ตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนของลูกสูบนะครับหมุนลูกอ่านี่ ตัวนี้เป็นเป็นบูทนะครับตัวกลางนะครับ ตัวนอกเป็นซีลนะครับผมอ่าไปเนาะ อ่าชิ้นสุดท้ายนะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่า ฝากระบอกสูบนะครับ ตัวนี้นะครับผมตีรัวนะครับ ซีลนะครับยื่นไม่แล้วนะครับ ไปเกิดไม่แล้วนะครับ จุดนี้นะครับเปลี่ยนไม่ตั้งจุดเลยนะครับโอเคน้องเอาไป อ่า ก็ออกมาเลยครับ อ่าขั้นแรกนะครับเราทำการล้างด้วยเช็ดล้างด้วยน้ำมันโซล่าก่อนนะครับผม อ่า ล้างตัวคราบน้ำมันนะครับผมคราบจาระบีนะครับผมด้วยน้ำมันโซล่านะครับ โอเค ไปกันตอนต่อไปนะครับผม อ่านะครับที่นี่นะครับผมพอหลังจากที่เราทอดเอ่อฝากระบอกสูบออกมาดูนะครับผม เอ่อหมายความว่า พงไม่เลยนะครับสิ้นมันไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความชำนาญพอสมควรนะครับผม ที่จะ วัดซีลวัดขาซีลนะครับให้มันตรงสเปคมันที่สุดนะครับผม แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับตัวนี้นะครับผมผมจัดให้ ตามสเปคลูกค้าแน่นอนครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับผมเตาเกเคยใช้ผมไปหยิบอะไรในโกดังประจำเลยนะครับจนว่าผมโลเม็ดเลยนะครับสเปคซีลนะครับเห็นแล้วก็โลเลยว่า ว่าตัวนี้นะครับ ความโตต่อไหลนะครับผม ความหนาต่อไหลนะครับ